รัฐบาลยินดีต่อผล ผลสำเร็จแผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย ที่มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นมีมูลค่าการค้ารวม หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมเดินหน้าพัฒนาทุนมนุษย์และการท่องเที่ยวร่วมกันค่ะ โดยนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียินดีต่อผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมของแผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่ายอินโดนีเซียมาเลเซียไทยโดยกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาอนุภูมิภาคมีการพัฒนาการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างมากช่วยลดช่องว่างการพัฒนาภายในประเทศและอนุภูมิภาคส่งเสริมบทบาทของประชาชนควบคู่ไปกับการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจทั้งหกสาขาก็คือสาขาการค้าและการลงทุนสาขาโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคมสาขาการท่องเที่ยวสาขาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สาขาการเกษตรอุตสาหกรรมการเกษตรและสิ่งแวดล้อมและสาขาผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลค่ะนอกจากนี้ก็ยังได้มีการขยายพื้นที่ความร่วมมือครอบคลุม สามสิบห้า รัฐและจังหวัดของทั้งสามประเทศโดยมีมูลค่า จี ดี พี ภายในอนุภูมิภาคเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะมีมูลค่าการค้าระหว่างกันเพิ่มขึ้นจากในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็คือสักเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีก่อนนะคะที่อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นเป็น หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะทางนี้ภายใต้แผนการดำเนินงานระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สาขาสาขาความร่วมมือต่างๆมีความก้าวหน้าอย่างมากส่วนทิศทางการดำเนินงานในอนาคตมุ่งเน้นไปที่ หก ประเด็นอย่างเช่นการเพิ่มขีดความสามารถของทุนมนุษย์ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวภายในช่วงปีแห่งการท่องเที่ยวและการเร่งการลงนามกรอบความร่วมมือด้านศุลกากรการตรวจคนเข้าเมืองและตรวจโรคพืชและสัตว์ระหว่างรัฐบาลอินโดนีเซียมาเลเซียและไทยเป็นต้นค่ะ